กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง วิธีคลายทุกข์ ศาสนธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นคำเฉลยปัญหาต่างๆอยู่อย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แต่ว่าบุคคลเป็นอันมากนั้นเมื่อเกิดมีปัญหาขึ้น ก็มักจะไม่คิดจะถามพระพุทธเจ้า หรือบางทีก็ไม่ได้ใช้โยนิโสมนสิการ ก็ไม่พบประเด็นของปัญหาที่พึงถาม เพราะเมื่อ ไม่ใช้โยนิโสมนสิการก็มักจะหลงเข้าใจผิดไปต่างๆ คว้าผิดคว้าถูกในเรื่องทั้งหลาย ทั้งไม่พบประเด็นของปัญหาที่จะพึงถาม หรือว่าเมื่อพบก็ไม่ได้นึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ได้นึกที่จะถามพระพุทธเจ้า แต่ว่ามุ่งแก้ปัญหากันไปในที่อื่น วิ่งไปแสวงหาไต่ถามบุคคลอื่น เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นๆ ก็จับผิดบ้างจับถูกบ้างเพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมะเมื่อประสบปัญหา หากได้นึกถึงพระพุทธเจ้าและไต่ถามพระพุทธเจ้าก็จะได้คำตอบอันถูกต้องแต่ก็จะต้องใช้โยนิโสมนสิการ ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะไม่สนใจถึงคำตอบของพระพุทธเจ้า ไม่พยายามที่จะเข้าใจคำตอบของพระพุทธเจ้า ไม่รับคำตอบของพระพุทธเจ้า การที่จะถามพระพุทธเจ้านั้นก็คือ ฟังธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ที่แสดงคำสั่งสอนของพระองค์ดังเช่นตรัสชี้ให้รู้จักสังโยชน์ ซึ่งสังโยชน์คือความผูกนี้ทำให้ได้ยินทำให้ยินร้ายทำให้ชอบทำให้ชัง เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้สติพิจารณาให้รู้จักสังโยชน์ที่บังเกิดขึ้น แล้วก็พิจารณาให้รู้จักการเกิดทางดับของสังโยชน์ตามที่ได้เคยสั่งสอนเอาไว้ และเมื่อแก้สังโยชน์คือป้องกันและดับเสียได้ ก็ดับความยินดีความยินร้ายป้องกันความยินดีความยินร้ายมิให้เกิดขึ้นในสิ่งทั้งหลายที่ประสบพบผ่าน ทางอายตนะนี้ได้ ฉะนั้นการหัดที่จะเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยการตั้งใจฟังธรรมะ และตั้งใจใช้ธรรมะไปแก้ปัญหาต่างๆให้ถูกต้อง จึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก สามารถจะจับเหตุจับผลได้โดยถูกต้องแต่ก็ต้องใช้โยนิโสมนสิการ ต้องมีความเข้าใจ คราวนี้ก็ควรจะใช้โยนิโสมนสิการพิจารณาด้วยอีกว่า สังโยชน์คือความผูกดังกล่าวนี้ ทำไมจึงไปผูกในบางอย่าง ไม่ผูกในบางอย่างเช่นว่า ดินน้ำไฟลมทั่วๆไป แม้เป็นดินน้ำไฟลมที่บังเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความทุกข์ร้อนเช่นไฟไหม้น้ำท่วมดังที่กล่าวมาแล้ว ทำไมจึงไม่เกิดความชอบหรือความชังในดินน้ำไฟลมเหล่านั้น ส่วนสิ่งอื่นๆทำไมจึงเกิดความชอบหรือความชัง บางทีสิ่งอื่นๆเหล่านั้นก็มิได้อำนวยคุณมิได้อำนวยโทษให้เท่าใดนักแต่ก็เกิดความชอบหรือความชัง แต่ว่าดินน้ำไฟลมดังที่กล่าวนั้นบางที อำนวยคุณอำนวยโทษให้มากมาย แต่ก็ไม่เกิดความชอบหรือความชังอย่างใด แสดงถึงว่ามิได้มีสังโยชน์คือความผูก คิดเทียบเคียงดูดังนี้ศึกษาเข้าไปให้รู้จักอีกขั้นหนึ่งว่าทำไม เมื่อพิจารณาดังนี้โดยอาศัยศาสนธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้ ไม่ต้องไปศึกษาจากอาจารย์อื่นๆอาจารย์พระพุทธเจ้านี่แหละที่ได้ทรงแสดงเอาไว้นำเข้ามาพิจารณา อันดินน้ำไฟลม ที่ไม่ค่อยจะเกิดสังโยชน์คือความผูกใจดังกล่าว หรือ ไม่เกิดเลยนั้นก็เพราะว่าสักแต่ว่าเป็นดินสักแต่ว่าเป็นน้ำสักแต่ว่าเป็นไฟสักแต่ว่าเป็นลม คนโดยมากมักไม่ได้คิดว่าดินน้ำไฟลมเป็นนั่นเป็นนี่ นอกจากเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมซึ่งเป็นโลกธาตุเท่านั้น แต่ว่าสิ่งอื่นๆนั้นคนเรามีความยึดถือว่าเป็นนั่นเป็นนี่เช่นเป็นบุคคลเป็นสัตว์เดรัจฉานและเป็นบุคคลก็ยังเป็นบุคคลนั้นเป็นบุคคลนี้เป็นเราเป็นเขาและก็ยังมีเป็นของเราเป็นของเขาอยู่ในสิ่งเหล่านั้น ดินน้ำไฟลมทั่วไปก็ไม่เกิดสังโยชน์ คือความผูกพันนั้นก็ต้องหมายถึงว่าดินน้ำไฟลมที่เป็นโลกธาตุโดยที่ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ดังเช่นน้ำที่มาท่วมไฟที่มาไหม้ ก็ไม่ได้ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา แต่ว่าถ้าเป็นดินเป็นน้ำของเราขึ้นมาแล้ว ก็จะเกิดสังโยชน์ขึ้นมาเหมือนกัน เช่นว่า เป็นที่ดินของเราเป็นที่ดินของเขาเป็นนาของเราเป็นนาของเขาเป็นไร่ของเราเป็นไร่ของเขา เป็นน้ำในตุ่มของเรา เป็นน้ำในตุ่มของเขา เกิดเป็นเราเป็นเขาขึ้นมา ก็มีสังโยชน์คือความผูกเหมือนกัน ความเป็นเราเป็นเขาเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตัวเราของเราข้างต้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ คือเป็นความยึดถือต่างๆที่ซ้อนความยึดถือซับซ้อนกันอยู่มากมาย แต่ว่าเมื่อมีความยึดถือที่ซับซ้อนกันอยู่นี้ แม้เพียงอันใดอันหนึ่งก็ทำให้เกิดสังโยชน์คือความผูก เกิดยินดียินร้ายเกิดชังเกิดชอบอย่างใดอย่างหนึ่งได้ เมื่อมีความยึดถือดังกล่าวนี้มาก ก็ย่อมจะมีความผูกมาก ยินดียินร้ายมากชังชอบมาก คราวนี้อันความเป็นนั่นเป็นนี่ตลอดจนถึงเป็นเราเป็นเขาดังกล่าวมานี้ ย่อมมีอยู่หลายอย่างประกอบกัน อย่างหนึ่งก็คือ สมมุติบัญญัติ อีกอย่างหนึ่งก็คือความยึดถือในสมมุติบัญญัตินั้น จึงควรจะเข้าใจคำว่าสมมุติบัญญัติ เพราะคำนี้เป็นคำที่พูดอยู่ในศาสนธรรมะเป็นอันมาก ก็เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองที่เป็นต้นเดิมของคำเหล่านี้ อันคำว่าสมมุตินั้น คนไทยเรานำมาใช้กันมากเหมือนกัน พูดว่าสมมุติบ้างสมมติบ้าง ก็มักจะเข้าใจกันว่าเป็นลักษณะที่เป็นของเทียม ไม่ใช่เป็นของแท้ เช่นสมมุติว่า ก็คล้ายกับว่าต่างว่า เป็นการสมมุติหรือต่างว่า ซึ่งลักษณะดังกล่าวมานี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของสมมุติเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ตรงเป้าหมายทีเดียว อันความหมายที่เป็นเป้าหมายทีเดียวนั้นคำว่าสมมุติก็ได้แก่ความที่มีมติ คือความรับรู้ร่วมกันด้วยกันหรือเสมอกัน มาจากคำว่าสัม หรือสมะ ที่แปลว่าร่วมกันด้วยกันหรือเสมอกันกับมติ ซึ่งคำนี้ก็ใช้กันในภาษาไทยคือมีมติความรับรู้ร่วมกันด้วยกันเรียกว่าสมมุติ บัญญัตินั้น ภาษาไทยเรามาใช้ว่าแต่งตั้งหรือว่าตั้ง แล้วก็ใช้ในภาษาทางศาสนาเช่น บัญญัติพระวินัย พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยก็คือแต่งตั้งพระวินัยขึ้นในภาษาไทยก็ใช้เช่นบัญญัติกฎหมายตรากฎหมาย คำว่าสมมุติและบัญญัตินี่ที่ใช้ทางพระวินัยทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยตราพระวินัยแต่งตั้งพระวินัยขึ้นเป็นกฎหมายสำหรับพระภิกษุสงฆ์เป็นต้น และในพระวินัยนี้เองก็มีบัญญัติให้สมมุติต่างๆเช่น สมมุติสีมา สมมุติเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์ ในการสมมุติสีมานั้นก็คือการประกาศเขตสำหรับทำสังฆกรรมสำหรับพระสงฆ์ แต่ว่าพระสงฆ์จะต้องมีมติร่วมกันมีมติเสมอกัน คือรับรองว่าที่ตรงนี้เป็นสีมา คือเป็นเขตชุมนุมสำหรับประกอบสังฆกรรม จึงเรียกว่าสมมุติ คือจะต้องมีมติรับรู้ร่วมกันรับรองกันไม่ใช่คนเดียว สมมุติเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์ก็เหมือนกัน ก็ให้ประชุมกันกำหนดให้ภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้เช่นเป็นผู้แจกเสนาสนะให้พระถืออยู่แจกจีวรเป็นต้น และพระสงฆ์ก็รับรอง คือมีมติเห็นชอบด้วยกัน ดังนี้เรียกว่าสมมุติเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์ ฉะนั้น สมมุติที่มีความหมายดังกล่าวมานี้จึงไม่ได้มีความหมายว่าเทียมหรือต่างว่าแต่หมายความว่ามีมติร่วมกันรับรู้กัน คราวนี้ในการบัญญัติพระวินัยนั้น บุคคลผู้เดียวบัญญัติได้แต่งตั้งได้ตราได้อย่างพระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งพระวินัยด้วยพระองค์เอง ไม่ต้องขอรับความเห็นชอบจากสงฆ์ นี่คือบัญญัติแต่มาถึงสิ่งที่ใช้ว่าสมมุตินั้น มีมติร่วมกัน วินัยนั่นเองบัญญัติเอาไว้ว่าให้สมมุติ คือให้ประชุมกันแล้วก็มีมติร่วมกันทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ ตกลงสิ่งนั้นตกลงสิ่งนี้ แม้ในการอุปสมบทภิกษุ สงฆ์ที่ประชุมกันประกอบการอุปสมบท ก็จะต้องมีมติร่วมกันด้วยกัน ก็เป็นสมมุติภิกษุขึ้นมาตามพระวินัย ก็เหมือนสมมุติเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์หรือสมมุติขึ้นมานั่นแหละ และเมื่อเป็นภิกษุขึ้นมาแล้ว ประชุมกันประกอบสังฆกรรม ก็ต้องมีมติร่วมกันในกรรมนั้นๆดังนี้ก็เป็นสมมุติสงฆ์ขึ้นมา ซึ่งมีอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่หมายความว่าที่ต่างว่าเป็นภิกษุเป็นสงฆ์ คือเป็นสงฆ์เทียม ไม่ใช่ความหมายอย่างนั้น แต่หมายความว่ามีมติร่วมกันเห็นชอบร่วมกันนี่เป็นความหมายของคำว่าสมมุติในที่นี้ คราวนี้ในทางธรรมะ คำว่าสมมุตินั้นมีความหมายคลุมมาก ภาษาที่พูดนี้ก็เป็นสมมุติ ดังสิ่งนี้เรียกว่ารถสิ่งนี้เรียกว่าเรือน ผู้นี้เรียกว่าผู้หญิงผู้นี้เรียกว่าผู้ชายดังนี้เป็นต้นก็เป็นสมมุติ คือเป็นคำที่แต่งขึ้นมาพูดเรียกและทุกๆคนก็รับรองพร้อมกัน คือมีมติเรียกร่วมกันว่านี่รถนี่เรือนี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายเป็นต้นไม่ใช่คนเดียว ถ้าเป็นคนเดียวเรียกจะเป็นสมมุติขึ้นมาไม่ได้ เช่นคนใดคนหนึ่งจะเรียกกลับกันเสียเช่นว่าเรียกรถว่าเรือน เรียกเรือนว่ารถเรียกผู้หญิงว่าผู้ชายเรียกผู้ชายว่าผู้หญิง อย่างนี้แล้วเป็นสมมุติขึ้นมาไม่ได้ คือเรียกคนเดียว และถ้าใครไปเรียกอย่างนั้นเข้า คนอื่นๆก็หาว่าสติวิปลาสเขาเรียกกันอย่างนี้ไปเรียกอย่างนั้นไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นภาษาที่พูดทั้งหมดที่เข้าใจกันเป็นสมมุติทั้งนั้น แม้ที่เรียกว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นนั่นเป็นนี่เป็นถ้อยคำที่ผูกเรียกกันขึ้นมาก็เรียกเป็นสมมุติทั้งนั้น แม้ว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมก็เป็นสมมุติทั้งนั้นเหมือนกันที่ใช้เป็นภาษาที่เรียกที่พูดกัน และสมมุติเหล่านี้ก็มีบัญญัติประกอบอยู่ด้วย คือจะต้องมีผู้ตั้งคำพูดขึ้นเรียกเช่นว่าตั้งให้สิ่งนี้เป็นดินตั้งให้สิ่งนี้เป็นน้ำตั้งให้สิ่งนี้เป็นลมตั้งให้สิ่งนี้เป็นไฟตั้งให้สิ่งนี้เป็นรถตั้งให้สิ่งนี้เป็นเรือนเป็นต้น นี่เรียกว่าบัญญัติคือตั้งขึ้น ก็คล้ายๆกับว่าให้สิ่งนี้เป็นรถ สิ่งนี้ก็เป็นรถไป ให้สิ่งนี้เป็นเรือนสิ่งนี้ก็เป็นเรือนไป หรือคล้ายๆกับว่า เจ้าจงเป็นรถเจ้าจงเป็นเรือนเจ้าจงเป็นดินเจ้าจงเป็นน้ำเหล่านี้เป็นบัญญัติ แต่ว่าบัญญัติเหล่านี้เมื่อคนทั้งหลายรับรองร่วมกันมีมติร่วมกันเรียกร่วมกัน ก็เป็นสมมุติขึ้นมาสมมุติบัญญัติจึงต้องเป็นสิ่งที่คู่กันอยู่ดังนี้จะต้องตั้งขึ้นมาก่อนมีมติร่วมกันก็เป็นสมมุติ ถ้าไม่มีมติร่วมกันตั้งอยู่คนเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงต้องให้รู้จักสมมุติให้รู้จักบัญญัติดังกล่าวมานี้ว่าสิ่งทั้งหลายที่เข้าใจกันอยู่ ที่เรียกร้องกันอยู่เป็นสมมุติบัญญัติทั้งนั้น ความยึดถือในสมมุติบัญญัติอันนี้ว่าเป็นจริงเป็นจังอย่างแท้จริงเป็นเราเป็นเขาเป็นของเราเป็นของเขา ซึ่งเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานก็เป็นสังโยชน์ แต่ถ้ามีความรู้จักว่าเป็นสมมุติเป็นบัญญัติ และก็ไม่ยึดถือในสมมุติในบัญญัตินั้น พูดตามสมมุติพูดตามบัญญัติเข้าใจตามสมมุติเข้าใจตามบัญญัติ ปฏิบัติให้ชอบต่อสมมุติปฏิบัติให้ชอบต่อบัญญัติที่ปฏิบัติกันอยู่ แต่ว่าไม่ยึดถือ ถ้าเป็นดังนี้แล้วก็จะบรรเทาสังโยชน์ละสังโยชน์ได้ เหมือนอย่างตัวอย่างเช่นดินน้ำไฟลมที่ยกมานั้นถ้าไม่ได้ยึดถือเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ได้เป็นของเราเป็นของเขาไฟที่มาไหม้น้ำที่มาท่วมลมที่มาพัดทำลายบ้านเรือนเหล่านี้เป็นต้นก็ไม่โกรธดินน้ำไฟลมเหล่านี้ แม้ที่มาอุปการะก็ไม่ยินดีไม่ติดใจในดินน้ำไฟลมเหล่านี้ เพราะไม่ยึดถือเป็นเราเป็นเขา แต่คงเรียกว่าน้ำว่าไฟว่าลมอันเป็นสมมุติบัญญัตินั้น เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาเทียบเคียงดังนี้ในสิ่งทั้งหลายที่มาประสบให้รู้จักสมมุติให้รู้จักบัญญัติปฏิบัติให้ชอบต่อสมมุติปฏิบัติให้ชอบต่อบัญญัติแต่ว่าไม่ยึดถือ เหมือนอย่างที่ไม่ยึดถือในดินน้ำไฟลม พิจารณาให้เห็นว่าเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม คือเป็นโลกธาตุทั้งหมดไม่ใช่เป็นเราเป็นเขาอย่างแท้จริง ดังนี้แล้วจะบรรเทาสังโยชน์ลงได้ ปัญญาในธรรมะนั้นจะพึงมีได้ด้วยโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจอย่างแยบคาย โดยใช้ปัญญาพิจารณาเพราะปัญญานั้นมีสองอย่างคือปัญญาที่เป็นส่วนเหตุและปัญญาที่เป็นส่วนผล ปัญญาที่เป็นส่วนเหตุได้แก่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาที่ทุกๆคนมีอยู่เป็นพื้นด้วย อบรมสั่งสอนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย ก็ใช้ปัญญาที่มีอยู่นี้พิจารณานี่เป็นปัญญาส่วนเหตุ คือเป็นปัญญาที่เป็นเครื่องพิจารณา จึงได้ปัญญาที่เป็นส่วนผล คือเป็นความรู้ทั่วถึงเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ปัญญาที่ใช้พิจารณานี้คือพิจารณาจับเหตุจับผลให้พบเหตุพบผลตามความเป็นจริง จนถึงเหตุผลที่เป็นต้นเดิมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เพราะเหตุผลนั้นว่าถึงผลก็ย่อมมาจากเหตุผลเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นภายหลังเหตุเป็นสิ่งที่มีขึ้นก่อนฉะนั้นเมื่อได้รับผลก็พิจารณาเพื่อให้พบเหตุของผลนั้น ดังนี้ก็ชื่อว่าพบต้นเดิมได้ คือเหตุเป็นต้นเดิมของผล และนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุผลที่บังเกิดซับซ้อนต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่อีกเป็นอันมากดังเช่นที่ได้แสดงไว้ในปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลซับซ้อนต่อกันไปเป็นลูกโซ่ ดังจะพึงกล่าวได้ว่าอันลูกโซ่นั้นก็มีห่วงแห่งลูกโซ่หลายห่วงโยงกันไปเป็นสาย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าลูกโซ่ห่วงที่หนึ่ง ก็เป็นเหตุของลูกโซ่ห่วงที่สอง และลูกโซ่ห่วงที่สองก็เป็นผลของลูกโซ่ห่วงที่หนึ่งและก็เป็นเหตุของลูกโซ่ห่วงที่สามต่อไปอีกดังนี้ การใช้ปัญญาจับเหตุจับผลในเรื่องทั้งหลายที่ซับซ้อนต่อเนื่องกันไปให้พบตามความเป็นจริงก็เป็นปัญญาที่เป็นส่วนผลที่พิจารณาให้พบถึงต้นเดิมเข้าไปโดยลำดับ ดังนี้คือโยนิโสมนสิการ ซึ่งจะต้องใช้ในการปฏิบัติธรรมะควบคู่กันไปกับสมาธิและศีล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ